เมื่อธุรกิจเครือข่ายครับที่เราต้องเข้าไปทำงานนะครับมันเกิดคำถามว่าธุรกิจเครือข่ายทำไมต้อง ที่เป็น MLM ทำไมต้องล้างสมองนะครับ ทำไมต้องล้างสมองกับธุรกิจเครือข่ายนะครับมีคนมีคนเคยบอกว่าวันนี้นะครับในการทำธุรกิจเครือข่ายมันเป็นธุรกิจที่หลอกลวงนะครับมันเป็นธุรกิจที่ต้องล้างสมอง ใครต่อใครนะครับที่ต้องเข้าไปทำทำงานกับธุรกิจพวกนี้นะครับโดนหลอกลวงนะครับไม่รู้ว่านะครับมันเป็นจริงหรือเปล่าไม่รู้ว่าทำแล้วมันเป็นธุรกิจที่แชร์ลูกโซ่หรือเปล่า มันไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายในรูปแบบต่างๆที่จะต้องทำให้เรารู้ว่าธุรกิจนี้เขาไม่ได้บอกกับเราจริงๆหรือเปล่านะครับมันเป็นธุรกิจที่แชร์ลูกโซ่หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นควรศึกษานะครับวิธีการในการแนวทางในการทำการตลาดออนไลน์หรือธุรกิจเครือข่ายที่เราต้องเข้าไปทำธุรกิจกับบริษัทนั้นๆนั่นเองครับอย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการทำคลิปวิดีโอถัดไปในช่องคุณCHAIY NAPHAT นะครับรับรองนะครับคลิปวิดีโอที่ผมมาแบ่งปันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่เด็ดๆที่ผมเคย ประสบปัญหาแล้วก็นำแนวทางนี้มาแบ่งปันให้ทุกคนเนี่ยนะครับนำกลับไปใช้ในธุรกิจของท่านนั่นเองนะครับโดยส่วนหนึ่งครับในธุรกิจนี้จะเป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจที่ล้างสมองจริงนะครับแต่เผอิญว่าวันนี้ ผมไปแบ่งปันว่าทำไม ทำไมทุกคนเนี่ยนะครับต่างกันต่างเข้าไปทำธุรกิจเครือข่ายแล้วเขามีความสำเร็จแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นแบบคนที่เขารวยจริงๆแล้วมีรายได้มหาศาลจริงๆจริงแท้แค่ไหนครับถ้าวันนี้นะครับการที่เราเข้าไปทำธุรกิจเครือข่ายแล้วมันทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นไลฟ์สไตล์ที่ดีขึ้นแต่ธุรกิจนั้นเป็นธุรกิจที่ถูกกฎหมายจริงๆแล้วจะทำให้เราเนี่ยรวยได้จริงหรือเปล่านะครับอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นไลฟ์สไตล์ที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ของดีๆนะครับของแพงๆแต่ก่อนอื่นนะครับมันต้องรอเงินเดือนก่อนนะครับในรูปแบบนี้นะครับแต่ความจริงแล้วนะครับถ้าวันนี้ธุรกิจเครือข่ายเขาไม่ได้ล้างสมองกับเราจริงๆหรอกครับ แต่เป็นเป็นเป็นการสร้างโอกาสนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยนะครับมาจอยเข้าร่วมในเรื่องของการทำธุรกิจแนวนี้ในการลงทุนต่ำนะครับเพื่อมีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับมีอิสรภาพในทางการเงินนะครับมีโอกาสในการทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นและการทำธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่ดีครับแต่ ทุกควรคำนึงในเรื่องของบริษัทแผนการตลาดนะครับในเรื่องของวิธีการที่เขาสอนว่าทำการตลาดยังไงให้เราเนี่ยนะครับสามารถสปอนเซอร์ทีมงานใหม่ได้นะครับทุกๆวันวันละ สองถึงห้า คนแล้วมีทีมงานสมัครกับเราเกิดใหม่นะครับทุกๆครั้งนะครับในทุกๆเดือนเดือนละ ห้าถึงสิบ คนนี่คือวิธีการที่จะต้องทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปจอยธุรกิจของเขาได้เช่นเดียวกัน ในบริษัทเครือข่ายทั่วไปครับ เขาจะสอนในเรื่องของการทำธุรกิจเครือข่ายที่ผิดๆในแนวทางในการทำการตลาดแบบผิดๆนั่นเอง แล้วผมก็มีวิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถสปอนเซอร์ทีมงานใหม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องติดตามในคลิปวิดีโอของผมถัดๆไป แล้วก็วิดีโอที่ผมจะมาแบ่งปันแนวทางตรงนี้ ถ้าคุณวันนี้นะครับอยากรู้วิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยสปอนเซอร์ทีมงานใหม่ได้ ก็ยังไงก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ก็แล้วกันนะครับโอเคนะครับ ในเรื่องของธุรกิจเครือข่าย คือวันนี้นะครับทำไมถึงคนส่วนใหญ่ทำแล้วเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำธุรกิจเครือข่าย ทุกคนมากมายทุกคนต่างขึ้นบนเวทีแล้วทำไมเขาประสบความสำเร็จ นั่นคือ mindset วิธีการในการทำการตลาดออกไปนั่นเองครับ ถึงแม้วันนี้นะครับ คนส่วนใหญ่จะขาดทุนในการตลาดเครือข่ายค่อนข้างที่จะมากนะครับ แต่มีส่วนน้อยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของการตลาดเครือข่าย นั่นคือการเป็น หุ้นส่วนหรือ การเป็นวิธีการในการโปรโมทประชาสัมพันธ์ออกไป มีมันมีวิธีการแนวทางหลายๆอย่างครับ เอาละครับ ในเรื่องของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับ ถึงแม้คนที่เขาทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จนั่นน่ะนะครับ มันไม่ได้แปลว่าสิ่งนั้นที่เขาทำออกไปโดยที่ไม่ประสบความสำเร็จ คือมันไม่ใช่เรื่องง่าย และมันไม่ใช่เรื่องยากครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ การที่ยากที่สุดในเรื่องของการประสบความสำเร็จนั่นคือนะครับ เขาทำไม่ต่อเนื่อง เขาไม่ โฟกัส ไม่ปรึกษา แล้วก็ไม่แก้ไขปัญหาแนวทางในวิธีการในการทำการตลาดออกไปนั่นเองครับ ถ้าวันนี้นะครับ คุณเป็นคนหนึ่งที่ยังทำการตลาดเครือข่ายที่ไม่ประสบความสำเร็จ สปอนเซอร์คนก็แล้วนะครับ ทักใครก็แล้ว ชวนใครก็แล้ว ไม่รู้จะชวนวิธีการเนี่ยทำการแบบไหนบ้างนะครับ โปรดติดตามวิดีโอของผมนะครับ ผมจะมาแบ่งปันวิธีการในการแนวทางในการสปอนเซอร์ทีมงานใหม่ ให้ทุกท่านนะครับนำกลับไปใช้ให้กับให้กับธุรกิจของท่านนะครับ เติบโตแล้วก็มีมีแนวทางแล้วก็สมาชิกใหม่ทุกๆครั้งครับ พอมาถึงตรงนี้ครับ ถ้าวันนี้คุณเองอยากเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จเหมือนนักธุรกิจเครือข่ายที่ขึ้นบนเวทีนะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่สูงๆนะครับ รับเข็มเกียรติยศในทุกครั้งนะครับ โปรดติดตามนะครับในวิดีโอของผมถัดไปนะครับ แล้วผมจะมาแบ่งปันวิธีการแนวทางที่ทำให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์ หรือธุรกิจเครือข่าย หรือว่าธุรกิจที่คุณต้องสปอนเซอร์คนทุกๆครั้งครับ ช่วงนี้นะครับ คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะสปอนเซอร์คนได้มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เจอกันในคลิปวิดีโอถัดไป